เดอะสปีดชวนน้องล่องใต้ Day 1 พักผ่อนที่ชุมพร ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ครับวันนี้พักที่นานาบุรี จังหวัดชุมพรนะครับ ชั้น 5 ครับ 507 ไปเป็นขบวนเลย มีทีวีด้วยภูมิบอกมีทีวีด้วย มีกระจกโอ้ย โอ้มี2เตียง ไปดูวิวด้วยดูวิว โอ้ วิวอะไรเอ่ยวิวในเมืองเหรอ
รถเราเนี่ย เราสีขาวสูงที่สุดเลยชอบนะ
ชอบไหมชอบไหม
แต่กลัวตกอ่ะ
กลัวตกเหรอ
สูงเกิน แต่ว่าโรงแรมมันมี
ห้องน้ำ
ว่าห้ามนำสัตว์เข้ามา
นำสัตว์เข้ามาเหรอโอ้ไม่มี ตรงข้ามนานาบุรี ก็จะมีร้านข้าวต้มชื่อข้าวต้มยาใจนะครับ วันนี้เรากินที่ร้านนี้ วันนี้มื้อแรกกิน ข้าวต้มยาใจนะครับ วินวินกินเสร็จแล้วเก่งมากเลยเชฟเบี้ยกำลังกินอยู่ บูมเหลืออีก15 คำวันนี้มากินข้าวต้มยาใจกันนะครับ6 อย่างข้าวต้ม1ข้าวสวย4 350 บาทนะครับ
นี่มีน้ำนะครับ อาหารมื้อเช้าที่นานาบุรี ชุมพร มีขนมปังปิ้ง มีแยมมีเนย นะครับ มีกาแฟ โอวัลตินร้อนกาแฟร้อน บูมกินอะไรครับ ไก่ดาวซอส โอ้หัวชน เดินเดินเดิน มีต้ม มีข้าวผัด มีข้าวต้ม มีข้าวผัดมีกับข้าว โอ้มีแกงด้วย มีแกงใต้ด้วย มีข้าวสวย มีข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้ย ข้าวต้มหมู น้ำเต้าหู้ โอ้ของกินเช้านี้
มีสลัดด้วยเหรอ มีสลัดด้วยไปนั่งวินไปนั่งไป เป็นข้อมูลเพื่อนๆเดินทางผ่านจังหวัดชุมพรเผื่อแวะพักนะครับ เดินทางต่อไปจังหวัดนครศรีธรรมราชปลายทางบ้านปูนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ